สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำ quest รอยแยกนะครับ คือสุ่ม perk นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็น perk ไหนเนาะ จะเป็นยังไงจะออกเป็น perk ไหนก็ มาคอยดูกันครับ ทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว quest สุ่ม perk นะครับ ผมอยากรู้ว่า perk ที่ผมได้มันจะเป็น perk อะไรบ้างนะครับ โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ทุกคนสวยอยู่ครับ สวยครับสวยสวยครับพี่ วินออฟปะเนี่ย ลีเจียน เป็น เอ้า อะไรคืออะไรอ่ะคนอยู่ตรงเครื่องไม่มองคืออะไรก้น เอา ผมหิวเลย เรามาโซโล่ไม่ต้องเรื่องมากครับ คือ โซโล่มีโอกาสที่จะรอดน้อยนะครับ ดูที่หวยจะลงที่ใคร โอ้โหไม่ได้ เบ็ดเม้นเลยจู้ มาถึงเพื่อนก็ปล่อยตายเลยครับ ผมไม่น่าลงมาเลยเอาตรง นี่แหละครับถ้าเกิดกดโซโล่ถ้ากดโซโล่มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับก็คือคุณต้องรองรับให้ได้ คุณต้องเข้าใจนะครับการเล่นโซโล่ ว่ามันจะมีผู้คนหลายแบบครับ ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วมันเป็นแบบนี้ทุกครั้งก็เพื่อนเขาก็จะไม่ไหวนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคย เหมือนกันครับมีอาการแบบ เคยแบบมีอาการหัวร้อนอะไรแบบเนี้ยแบบที่เขาเป็นอะแต่ผมก็เข้าใจเขานะ เพื่อนขอหิวหน่อย เพื่อน มาหิวก่อน ไม่หิว quest ผมไม่ผ่านเลยครับเพื่อนเล่นกันอย่างนี้ทุกคนเลยอะ รู้สึกว่าแย่จัง อะ โอ้โหแม่งดวงโคตรดี โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราเหลือ3คนอย่างนี้นะครับ เราควรที่จะ reset กันก่อนนะครับ ไม่งั้น มันจะเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังฝืนปั่นเหมือนคนที่เป็นแบบ เหมือนคนที่จุกเก่งอะ <laughs> มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ เราดูแมป อ๋อ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค อ๋อ เพื่อนน่าจะใช้กล่องพยาบาลนะ คอย ตีของ อ๋อ เป็นตีของตก โอ้ ล้ม โห โดนไป ไม่เสร็จอีกแล้วครับ quest ผม ต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ ความลำบากของการเล่นโซโล่ครับ เอาจริงๆไงครับ ด่านเนี้ยตัวล็อก killer ตัวไหนครับ มันก็เล่นได้ มันเล่นง่าย มันเป็นด่านสำหรับ killer ครับ เอาจริงนะ แต่ผมก็มองว่า การที่เราโยนเกมหรืออะไรอะ มันทำให้เพื่อนที่เขาแบบต้องมาเล่นแบบตั้งใจอะ แบบหงุดหงิดไปด้วยครับทุกคน คือต่อให้ โดนแขวนก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ขอเถอะ โอ้ยไม่ได้ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่ไงดูฮะ ชื่อเขาก็แปลกๆ แต่เขาไม่เห็นปล่อยตุยเลย ทำไมอ่ะ ผมก็ ทำไม quest ไม่ผ่านอ่ะ มันต้องทำยังไงอ่ะ ทุกคน มาแล้ว มาแล้ว มาเร็ว รู้สึกว่าหนักมากเลยครับทุกคนตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าแบบ เนี่ยผมวิ่งไม่ออกเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่โดนเพื่อน ให้เพื่อนปั่นไฟไป ผมไม่เข้าใจว่าทำไม quest ผมมันไม่ผ่าน สวย สวยครับสวย โอ้ย โอ้โห <laughs> เพื่อนผมไม่อยากตายห้าเครื่องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่น่าจะได้ครับ เฮ้ยเพื่อนไม่ปั่นไฟอ่ะอะไรกันครับนี่ quest ก็ไม่ผ่าน โอ้ยตายห้าเครื่องครับ ทุกคนมารอดูว่าไอ้ quest เนี่ย มันจะกี่ EP โอ้โห จบกัน ชื่อเสียงที่ไม่เคยตายห้าเครื่องที่สั่งสมมานาน เล่นไปเพื่อน killer ไม่ไล่เหรอ อ้าวมาแล้ว ก่อนแล้วครับ จริงๆถ้าเกิดคนแรกเขาไม่โยนเกมอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาหัวร้อนจากอะไร อาจจะเพราะว่าเพื่อนบล็อกหรืออะไรแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะ อย่างน้อยอ่ะ ผมว่ามันก็ได้3เครื่องนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ ไม่สำเร็จนะครับผมเดี๋ยวรอ ติดตามกัน EP หน้านะครับว่าผมจะได้ perk อะไรและผมจะทำสำเร็จไหมนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ